สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมพี่อ้วนนะครับ กับ SangWan Channel นะครับ ก็เป็นช่องที่นำเสนอนะครับ ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ คลิปเกี่ยวกับการซ่อมสร้าง DIY เล็กๆน้อยๆที่เราพอจะทำเองได้นะครับ แล้วก็มีการท่องเที่ยวบ้างนะครับ ตามโอกาสนะครับ แล้วก็มีการกางเต็นท์นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับทุกๆคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามามีกำลังใจทำคลิปเยอะเลยครับ แล้วขอบคุณสำหรับทุกๆคนที่ช่วยในการกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะครับ ที่ยังไม่ปกติก็ยังออกไป ท่องเที่ยวหรือไปกางเต็นท์ที่ไหนยังไม่ค่อยจะปลอดภัยเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็เลยมี คลิปการเปลี่ยนไส้กรองแอร์นะครับ ภายในรถยนต์นะครับมาฝาก นะครับ ก็สำหรับ รุ่นที่เราจะเปลี่ยนในวันนี้ก็จะเป็น Mitsubishi Pajero นะครับ ปี 2012 นะครับ ซึ่งไส้กรองนี้ก็จะใช้ได้ทั้งไททันและก็ Pajero นะครับ เดี๋ยว เราไปเปลี่ยนกันครับ ครับนี่ก็เป็นไส้กรองนะครับ ไส้กรองแอร์ภายในรถยนต์นะครับ ก็คือการเปลี่ยนไส้กรองเนี่ยมันก็ดีนะครับ ก็คือจะช่วยให้คอยเย็นเนี่ยไม่อุดตันจากฝุ่นนะครับ แล้วก็สิ่งสกปรกเนี่ยก็จะไม่ ทำความสกปรกให้ระบบความเย็นภายในรถยนต์เรานะครับ แล้วก็ช่วยกรองฝุ่นละอองสิ่งสกปรกต่างๆนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ ช่วงนี้ฝุ่นก็เยอะนะครับ ทั้ง PM 2.5 ทั้งโควิดนะครับ แล้วก็อาจจะกันโควิดไม่ได้นะครับ แต่ก็กรองฝุ่นละอองอะไรได้บ้างเชื้อโรคได้บ้างนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการที่ฝุ่นนะครับ ฝุ่นมันเข้าไปในห้องโดยสารเยอะๆเนี่ย มันก็จะทำให้ ภายในนะครับ ไม่สะอาดแล้วมันจะหมองเร็วนะครับ รถเราจะหมองคล้ำหมองเป็น แบบด่างๆเร็วนะครับ จากฝุ่นละอองนะครับ ก็ตำแหน่งนะครับของไส้กรองก็จะอยู่บริเวณนี้ครับ บริเวณ ตรง ด้านหลังของตรงนี้นะครับ ของช่องเก็บของตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ มาสาธิตการเปลี่ยน นะครับ ไส้กรองกันนะครับ เดี๋ยวแกะ ซองพลาสติกก่อนนะครับ ลืมบอกไปครับ ตัวนี้สั่งมาจาก Lazada นะครับ ราคาประมาณ 155 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ 155 บาท เป็นกรองได้ทั้งไททันแล้วก็ปาเจโร่นะครับ นี่นะครับ ครับสำหรับแผ่นกรองใหม่นะครับ ก็จะสะอาดแบบนี้นะครับ ค่อนข้างสะอาดจะเป็นตัวฟิลเตอร์ไว้กรองฝุ่นนะครับ กรองฝุ่นนะครับขั้นแรกนะครับ ก่อนอื่นเราก็ ปลดไอตัว ที่เก็บของนี่ลงก่อนนะครับ ยังของนี่ไม่ต้องเอาออกก็ได้นะครับ ไม่ต้องเอาออกก็ได้นะครับ ก็คือ มันจะมีล็อกตรงนี้นะครับ กับล็อกตรงนี้นะครับ สำหรับขั้นตอนในการปลด เกะลงนะครับ ก็ดันตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ออกมาแล้วก็ ดึงนะครับ มาฝั่งนี้ นะครับ แล้วฝั่งนั้นมันก็จะหลุดเองอัตโนมัติครับ แล้วก็ดึง แล้วก็ปล่อยมันลงมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับ มันก็จะหลุดลงมาอย่างนี้นะครับ ซึ่งตำแหน่งของกรองนะครับ มันก็อยู่ด้านในนี้นะครับ ซึ่งเราต้องถอด สกรูตรงนี้ออกนะครับ มันก็จะมีตรงนี้แล้วก็ มีสกรูตรงใต้นี้อีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะครับ เราก็จะใช้ไขควงนะครับ หมุนออกมาก่อนนะครับ ทำมือเดียวนะครับขอโทษด้วย เห็นไหมเนาะนะครับนี่แล้วก็หมุนออกมานะครับ แล้วก็หมุนออกมาให้ครบเลยนะครับ เพื่อให้มันสะดวกก็ปรับเบาะ ไปชิดด้านหลังนะครับ เพื่อที่จะได้มีพื้นที่นะครับ ปรับลง มันจะได้สะดวกหน่อยนะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะมีสลักอยู่ตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับ สลักตรงนี้ก็ปลดง่าย ๆเลยครับ ก็แค่ใช้ไขควงนะครับ หรือนะครับไขควง ดันเข้าไปนะครับ กดให้จมนะครับปั๊บ อย่างนี้ นี่ครับ มันก็จมลงไป แค่นี้นะครับ เราก็จะถอดไอ้ตัวนี้ออกมาได้แล้วนะครับ ก็นะครับใช้ มือดึงตรงนี้นะครับ ออกมานะครับ ค่อยๆแกะแถวๆนี้นะครับ สังเกตให้ดึงลงนะครับ ดึงลง นะครับแล้วฝั่งนี้นะครับ ก็ดึงลง นี่ครับ มันก็จะแกะออกมาได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ซึ่งตำแหน่งของไส้กรองนะครับ จะอยู่บริเวณนี้ครับ อยู่ในนี้ครับ ก็จะมีสกรูอีก2ตัวนะครับ ก็หมุนออกนะครับ พอหมุนสกรูออกแล้วนะครับ เราก็เอาฝานี่ออกมานะครับ มันก็จะมี แผ่นกรองอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมแผ่นกรองเก่ามันไม่มีนะครับ ก็ถ้าหากใครรู้นะครับ คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ มันทำไมมันไม่มีมานะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ปกติต้องมีแผ่นกรองตรงเนี้ยนะครับ เพื่อกรองฝุ่นนะครับ อันนี้พอแกะมาแล้วมันก็ไม่มีมานะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนกันเลยครับ ก็ง่ายๆครับ ก็ใส่ไอ้ตัวนี้เข้าไปนะครับ ใส่แผ่นกรองเข้าไปตามช่องนี้เลย นะครับ ใส่เข้าไปครับ ดันเข้าไป จนสุดนะครับนะครับมันจะสุดแล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ปิดฝาครับเช็คดูให้มันแน่นนะครับ แน่น นะครับกดลงนะครับ กดลงให้ชิดด้านล่างนะครับ อาจจะใช้ตัวนี้ช่วยกดด้วย ดันด้านหลังกดลงให้มันชิดด้านล่างนะครับ จะช่วยกรองฝุ่น นะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ นะอย่าให้ตัวหนังสือกลับด้านนะครับใส่ ปิดฝาเข้าไป นะครับเดี๋ยวก็หมุนสกรูนะครับ แล้วก็ใส่ตัวครอบนี้กลับเข้าไปนะครับ โอเคมีสวิตช์อยู่ตรงนี้หนึ่งอัน ก็ใส่เข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ กดให้ชิดด้านบนก่อนนะครับแล้วก็กด ให้มันเข้าด้านล่างนะครับ ชิดด้านบนแล้วกดด้านล่างนี่นะครับ แล้วก็เริ่ม ใส่สกรูได้เลยครับผม ครับหลังจากนั้นก็ประกอบ ลิ้นชักตัวนี้เข้าไปนะครับอันนี้ก็สายนะครับโยงมานะครับเป็นสายไอตัว USB เครื่องเสียง เก็บนะครับ ก็ง่ายๆครับการใส่ก็ดันเข้าไปเลยนะครับ ให้มันเข้าฝั่งนี้ก่อน นี่ครับ ฝั่งนี้นะครับฝั่งขวาก่อนนะครับแล้วก็มาดันฝั่งซ้ายนะครับแค่นี้นะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยน ไส้กรองแอร์แบบง่ายๆนะครับ ครับก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยน ไส้กรองแอร์นะครับภายในรถยนต์นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับทุกๆการติดตามนะครับขอบคุณนะครับสำหรับ ทุกๆไลค์นะครับทุกๆแชร์ทุกๆคอมเมนต์นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้ามีคลิปดีๆยังไง จะเก็บมาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ